อะไรนี่ใช่ไหมเปลี่ยนกันไป คนนี้เดือนหนึ่งคนนี้สิบห้าวันอย่างเงี้ย ไปรักษาฟรีให้ให้ให้ชาวบ้านแถวนั้น
ครับ
ชาวบ้านแถวนั้นน่ะมันยากจนใช่ไหม มันมากลายเป็นชาวพุทธเป็นหมื่นๆเลยอ่ะ เพราะมันมารักษาฟรีอ่ะ
อืม
จากเดิมมันเป็นจันทาน เป็นชนะวรรณะชั้นต่ำใช่ไหม
ครับจันทานครับ
พอมันมาเป็นชาวพุทธปุ๊บ ชั้นวรรณะมันสูงขึ้นเลยนะ
อืม
สูงขึ้นเลยนะ ไม่ได้เป็นจันทานแล้วนะ เออ เวลาไปแต่งงานนี่ก็มีศักดิ์ศรีขึ้นอ่ะ แล้วเวลาไปอาบน้ำอะไรนะ ที่เขาอาบน้ำกันว่า ใครมีศักดิ์ศรีสูงให้อาบข้างบนอย่างเงี้ย
ผมจำชื่อไม่ได้แต่เหม็นมากเหม็นมาก
เออ แต่มันเนี่ย เมื่อมาเป็นชาวพุทธแล้วเนี่ยมันก็สูงขึ้นแล้ว ไม่ต้องไปอาบใต้
ไม่ต้องไม่ต้องอาบล่างสุดนะ
อืม ไม่ต้องต่ำกว่าเพื่อนอ่ะ เนี่ย ก็มาเป็นชาวพุทธเขาบอกหลายหมื่นแล้วนะ หลายหมื่นคน
หลายหมื่นเลยเหรอ
อ่า แล้วเนี่ย ไอ้เจ้าอาวาสก็มาทุกคืนเนี่ย พระเป็นเจ้าคุณละ ชื่อพระพระวิเทศวรวชิรยาน
เป็นเจ้าคุณ
พระวิเทศวชิรยาน
วิเชษอ๋อของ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 พระวัดสะเกษใช่ไหมครับ
แต่แต่เจ้าคุณ วัดไทยวัดไทยกุสินาราเนี่ย
อ๋อวัดมาที่นี่เหรอครับ
ท่านท่านก็ ท่านก็มางานศพท่านทูตทุกคืน
อ๋อบินบินมาอยู่ที่มา
ใช่ ยังไม่กลับ แล้วก็เจ้าคุณวีรยุทธ์เนี่ย ที่เป็นพระผู้ใหญ่นะ ท่านยังมาไม่ได้ เพราะว่าท่านเป็นเจ้าวาดวัดไทยพุทธคยาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วองค์ดาไลลามะกำลังมาช่วงนี้
อ้าว
ก็ช่วงนี้เขามีงานใหญ่ไง
ที่นี่เหรอ
คนคนวัดไทยพุทธคยาคน
อ๋อมามาที่มาที่วัดไทยพุทธคยา
เขาจัดงานประจำปี ชาวทิเบต ชาวพม่า ชาวจีน ชาวอะไรเนี่ยจะมากันที่นี่หลายเป็นแสน
แต่รอบรอบที่ผมไปผมไม่ได้เข้าวัดไทย
พุทธคยา
พุทธคยานะพี่คือเข้าพุทธคยาเลย
อ๋อ
คือเลยเข้าไปเลยเหมือนเหมือนช่วงนั้นน่ะที่มีปัญหาที่ผมไปอ่ะผมได้ข่าวเพราะสายหลวงพ่อจิ๋วอ่ะ
อืม
เขามีปัญหาเรื่องโดนยึดตอนนั้นที่ผมไปพอดีเพราะฉะนั้น
โดนยึดวัด โดน โดนแจก
เหมือนคืนขับขับผ่านแต่ไม่เข้าผมยังงงอ้าวแล้วทำไมพุทธเข้าไม่ได้วะอะไรเงี้ยเท่านั้นเอง
นั่นสถานที่ตรัสรู้
คือบังเอิญเลยอ่ะแต่ว่าแต่ก็ได้เข้าพุทธคยาก็ก็ก็ไม่เป็นไรครับ
สถานที่ตรัสรู้เนี่ย ท่านท่านเจ้าคุณวีรยุทธ์น่ะ ท่านเป็นเจ้าวาดวัดไทยพุทธคยา แต่ท่านมองการไกลว่ามันต้องมีสร้างวัดไทยกุสินารา ท่านก็เลยให้พระครูเนี่ย พระครูที่มางานศพท่านพูดเนี่ย ไปอยู่ ไปอยู่แล้วก็
อ๋อ
อ่า ท่านพูดก็เริ่ม เริ่มลงมือตั้งแต่นั้นน่ะ เดิมก็เป็นคงจะ
ท่านเก่งนะท่านท่าน
เดิมคงจะเป็น เป็นเพิงเล็กๆหรือมั้งนะเดิมอ่ะเออ
เออท่านพอได้ถึงทำวัดใหญ่โตมาก
แล้ว แล้วจากนั้นท่าน
ยัดใหญ่มาก
แล้วท่านทูตก็ พอสร้างวัดเสร็จก็สร้างมหาเจดีย์ใช่ไหม
เออ
เสร็จแล้วก็อัญเชิญรูปหล่อที่ ที่ King Power เราหล่อไงในหลวงอ่ะ
ครับ
ที่ประทับยืนเห็นไหม
ครับ
คุณก็เห็นใช่ไหม
ครับในห้อง อันนี้ที่นู่นนะใช่ครับที่เหมือนเหมือนที่ในห้องเหมือนที่ในห้องท่านเออ
ก็อยู่ อยู่ข้างนอกเลยไง อ่า นะโบสถ์อะไรเสร็จแล้วใช่ไหมพอสร้างพระบรมมหาเจดีย์พระเทพไปอีกครั้งหนึ่งพระเทพไปสองครั้ง
ที่วัดไทยโกสินทรา
ไป ไปยกยอดฉัตรเจดีย์ที่ที่บรรจุสารีริกธาตุ
อ๋อ ที่เป็นที่เป็นเหมือนแก้วมันเออสวยๆเลย
อ่า เนี่ยพระเทพไปสองครั้งเพราะว่าท่านทูตกราบทูลเชิญเห็นไหมตอนสร้างวัดก็ไปวางศิลาฤกษ์สร้างโบสถ์อ่ะแล้วโบสถ์เนี่ยอาจารย์นี้เป็นคนออกแบบศิลปินแห่งชาติอ่ะนามสกุลสุ
สิริก็แปลว่าภูเขาทอง
<laughs> ใช่
สุดท้ายก็ไม่พ้นภูเขาทองอยู่ดีอ่ะดูแล้วกัน
มันมี มันมีที่มาที่มีที่มาที่ไปไง
เขาเขาน่าจะนึกถึงก็เป็นไปได้เขาสั่งนะตอนที่
อืม
อาจจะสั่งคุณน้องไว้อะไรเงี้ยแต่แล้ว
คิดถึงว่าเราซื้อตั้งสองหมื่นเจ็ด
อืม
สองหมื่นเจ็ดใช้ให้มันคุ้มนี่ใช่ไหม่
ใช
เราไม่เราบอกว่าไปซื้อใหม่เอ้ามันบอกว่าของใหม่มันระบบมันดีอย่างนั้นเราระบบอะไรกูก็เล่นไม่เป็นใช่ไหมเออ
<laughs> เราก็มาใช้แค่โทรแค่ไลน์แค่อะไรเนาะ
ก็แค่อ่านไลน์กับดูเฟซบุ๊ก
อืม
แล้วก็โทรศัพท์มึงจะให้กูทำอะไรอีก
อืม <chuckles>
เออกูทำไม่เป็นบอกเปลี่ยนเป็น iPhone รุ่นล่าสุดเราก็คิดในใจกูก็ไม่ได้
ก็เสถียร
กูไม่ได้เล่นอะไรเลย
เครื่อง เครื่องเราก็เสถียรอยู่ <chuckles>
กูไม่ได้ทำอะไรกูทำไม่เป็นมึงจะมาเสถียรอะไรมากมายไอ้คนที่เขาใช้เป็นหลายๆอย่างใน iPhone น่ะคือเขาเก่งใช่ไหม
อืม
และเขามีความจำเป็นเช่นเขาเอามาเขาเรียกอะไรนะเอามาตัดต่อเอามาทำไอ้นู่นไอ้นี่อะไร
อ่าใช่ครับใช่
มันคุ้มแต่เรานี่หมดเงินไปห้าหกหมื่นแล้วกูทำอะไรไม่เป็นนะกูจะไปซื้อมันทำไม
อืม อืม
ใช่ไหมมันก็แกล้งพูดว่าคุณน้อง
ลืมอะไรเปล่า
โทรศัพท์อยู่ไหนอะไรยังไงไม่รู้เห็นไหมนี่ถ้าสมมติมีมือดีเอาไปก็คือจบเลยนะคือ
อืมมีใครจะอำลา
ซองยังเหลืออยู่
มีใคร <chuckles>
เดี๋ยวไม่ได้มาอีกหลายวันแล้วเว้ย
ไม่รู้ปากคิดพี่พี่ภูเจอยังอ่ะปากคิดอ่ะ
มันไม่มาวันนี้
เอาเหรอ
อูบอกว่าไม่มา
พี่ฟู